วัตถุประสงค์ของการจัดงานวิทยาศาสตร์ 1. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียน 2. เพื่อปลูกฝังและกระตุ้นให้ผู้เรียนรักและมีเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ 3. เพื่อส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้นำเสนอผลงานและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
ลำดับต่อไป ตัวแทนนักเรียนกล่าวพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยเด็กหญิงพิสุการจารุโรจน์ประกรณ์ชั้นป .6/1 ค่ะ
พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทร์บรมราชินี พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 11 ขึ้น 14 ค่ำปีชวด ซึ่งตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2347 อัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ พระองค์ทรงคำนวณเหตุการณ์ล่วงหน้าถึง 2 ปีว่า วันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2411 จะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในประเทศไทย ที่ที่จะเห็นเหตุการณ์สุริยุปราคาชัดเจนที่สุดก็คือ หมู่บ้านหัววาน ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระองค์จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรเหตุการณ์สุริยุปราคาที่นั่น และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่พระองค์ทรงพยากรณ์ทุกประการ ไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่วินาทีเดียว โดยดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บังมิดนานถึง 6 นาที 46 วินาที ซึ่งทางสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย โดยเฉพาะด้านดาราศาสตร์ จึงถือวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์ของไทย เพื่อทอดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในปัจจุบันนี้ ประชาคมดาราศาสตร์ในระดับสากล ที่ศึกษาสุริยุปราคา ยกย่องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการกล่าวถึงสุริยุปราคาเต็มดวง เมื่อปีค.ศ.
1868 ว่า King of Siam Eclipse การเสด็จทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนั้น ก็ทำให้พระองค์ทรงประชวรหนัก เนื่องจากได้รับเชื้อไข้มาลาเรีย และเสด็จสวรรคตในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2411 เวลา 21:05 น. ณ พระที่นั่งภาณุมาศจำรูญ ในพระบรมมหาราชวัง สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา
เรียนเชิญเซอร์ฟังสวชิดานนท์กล่าวให้โอวาทและเปิดงานวันวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนทุกคน วันนี้ตื่นเต้นกันใช่ไหม ว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์ เมื่อกี้คุณครูได้บอกแล้วว่าจุดประสงค์ของการจัดวันวิทยาศาสตร์ นั้นเพื่ออะไร มาสก็อยากพูดถึงอีกข้อหนึ่ง ว่าวันวิทยาศาสตร์ของเราวันนี้ ให้เป็นวันแห่งความกตัญญูรู้คุณ ด้วย กตัญญูรู้คุณต่อใครกัน เอาที่ใกล้ตัวก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่นะ หืม อ้าวตายจริง เมื่อกี้นี่เพื่อนเพื่ออ่านให้ฟังใช่ไหม มีคนบอก3บางคนบอก4เอา3บวก4เป็น7เลยไหม อะไรแน่ ชื่อพระนามเต็มของพระองค์ท่านคือ หืม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์เพราะการทดลองไม่ใช่การทดลองวิทยาศาสตร์แต่หมายว่าได้กระทำสิ่งเหล่านี้และทำให้เกิดติดเชื้อไข้มาลาเรียที่เราได้ยินเมื่อครู่นี้ใช่ไหมคะ ให้เราระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความกตัญญูรู้คุณ ว่า วิทยาศาสตร์ในประเทศไทยเจริญเติบโตขึ้นได้ หลังจากที่เคยมีฝรั่งเข้ามา แล้วก็ทำให้วิทยาศาสตร์เริ่มต้น เป็นที่รู้จักและรุ่งเรืองขึ้นแต่ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ที่จุดประกายที่ ชัดเจนมากสำหรับประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญ ไม่ใช่เป็นวันที่เราจะสนุกสนานอย่างเดียวแต่เป็นวันที่เราขอบคุณผู้ที่มีปรีชาญาณ ที่นำให้เราได้รู้จักสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา อะไรบ้างที่อยู่รอบตัวเรา ขณะนี้เนี่ยที่หน้ามาเซอร์เนี่ยมีแสงอะไรมาโดนหน้ามาเซอร์เนี่ย ค่อยยังชั่วหน่อย แสงอาทิตย์แสงแดดแสงลม สายน้ำเหล่านี้ทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มันอยู่รอบตัวเราแต่เราไม่รู้เราไม่เห็นเราไม่ทราบว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้างแต่บรรดานักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ช่วยเราคิด ช่วยเราพิสูจน์ว่า สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานี้มีพลัง มีความสามารถกระทำอะไรหลายๆอย่างได้ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วนี่คือผลของวิทยาศาสตร์ การทดลอง ก็เป็นสิ่งที่ คนที่มีความปรีชาเขาคิดมาไว้ก่อนและให้เราได้มาศึกษาต่อแต่ว่าจริงๆแล้ว วิทยาศาสตร์ คือ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี้มีพลังบางอย่าง ทำให้ เกิด งานขึ้นมา เช่นสายน้ำ ปกติ ก็อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดสายน้ำรุนแรงก็ทำให้เกิดงานก็คือพลังงาน ก็เอาไปทำให้เกิดไฟฟ้าได้เกิดพลังอื่นๆได้ เหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และจะบอกว่าแค่เป็นเรื่องการทดลองเป็นเรื่องหนังสือเป็นเรื่องวิชาการเรียนไม่ใช่นะเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราและลองดูวันนี้ ที่เราจะสนุกสนานที่เราจะศึกษาหาความรู้ เราดูซิว่า เราสามารถที่จะใช้ความรู้เนี่ยไปทดลองอะไรอีกได้บ้างและกลับไปทดลองที่บ้านของเราไม่ใช่เรียนแต่เฉพาะในห้องเรียนหรือดูคุณครู แนะนำสั่งสอนเท่านั้นเราต้องทดลองทำด้วย มือเราเองด้วยวันหนึ่งมันจะผ่านไปตามห้องเรียนก็เห็นคุณครูกำลังเอาดอกไม้มาชี้ให้นักเรียนเห็นว่านี่ดอกอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมแค่ดอกไม้ใบไม้ก็ ทำให้เราเรียนรู้เป็นวิทยา เป็นศาสตร์ ที่ทำให้เรา นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเองและคนอื่นได้อีกตั้งมากมายหลายอย่าง มาสเตอร์ขอ ถือเวลานี้ จะเลิกยามอะไรที่ดูหมอดูเขาบอกว่าเวลานั้นเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลิกยามของเราคือสิ่งที่เรากำลังลงมือทำนั่นคือฤกษ์ดีของเรานะคะถ้าเผื่อนักเรียนจะทำความดี มาสเตอร์ถือว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เรา จะเริ่ม งานวิทยาศาสตร์วันวิทยาศาสตร์ของเราตั้งแต่บัดนี้ สวัสดีจ้ะ
กราบขอบพระคุณมาสเตอร์ฟังสวดค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการยิงจรวดค่ะ เพื่อเปิดงานวันวิทยาศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาเล็งพิกัดนิดนึงนะคะว่าจะลงห้องไหนดี ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ทุกคน โอ้โห อ้าว พิธีเปิดงานวันวิทยาศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ทุกคนได้รับความรู้และก็สนุกสนานกับวิทยาศาสตร์ในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงคะนี่แค่ความตื่นเต้นแรกบอกแล้วว่าปีนี้เรามาแรงจริงๆยังไม่หมดค่ะเรามีการแสดงที่สนุกสนานและตื่นเต้นมาอีกหนึ่งชุดใหญ่ ขอเชิญชมการแสดงสไตล์โชว์จากนักเรียนชั้นป .5 และป .6 ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยเอามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชื่อจูนค่ะ
เราชื่อเยลค่ะ
เราชื่อคีนค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนมีการแสดงโชว์สนุกๆมาฝากทุกคนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในการแสดงโชว์ในวันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีลักษณะยืดหยุ่นได้ เพื่อนๆลองทายสิคะว่าเป็นอะไร ใช่แล้วค่ะ และมันก็คือลูกโป่ง
ว่าแต่เจ้าสิ่งนี้มันทำอะไรได้บ้างล่ะคะ
เยลอยากรู้ใช่ไหม งั้นฝากถือคานไม้นี่ไว้ก่อน จับตรงกลางของคานนะ
ทำแค่นี้เหรอไม่เห็นจะน่าสนุกเลย
อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะเรามีอุปกรณ์พิเศษ ยิงไปตรงกลางคานที่เยลถืออยู่นั่นแหละ
อ้าวงั้นเยลก็เป็นเป้านิ่งให้พี่จุนดูสิ ไม่เอานะเยลไม่อยากเป็นเป้านิ่งเยลกลัว
อย่าเพิ่งกลัว เพราะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ยิง มัน อยู่ที่ไหนอ่ะ มันก็คือสิ่งนี้
ไดร์เป่าผมเธอเอ้ยก็นึกว่าเป็นปืนจริงๆซะอีก
ขอโทษนะเราล้อเล่นน่ะ ทีนี้เราจะเอาสิ่งนี้เป่าอากาศระหว่างลูกโป่งทั้งสองใบ จะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆช่วยกันคิดหน่อยนะคะ ข้อที่ 1 ลูกโป่งทั้งสองใบแยกออกจากกัน ข้อที่ 2 ลูกโป่งทั้งสองใบเบียดเข้าหากัน และข้อที่ 3 ลูกโป่งทั้งสองใบแกว่งไปแกว่งมาค่ะ
ใครตอบข้อที่1ค่ะยกมือขึ้นค่ะ ใครตอบข้อที่2ค่ะยกมือขึ้นค่ะ และใครตอบข้อที่3ค่ะยกมือขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อที่2นะ
แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อที่ 3 นะ
ทำไมล่ะ
เพราะเราไม่ค่อยอยากคิดจะเหมือนใคร
งั้นเรามาดูผลการทดลองเลยดีกว่า เพื่อนๆช่วยกันนับนะคะ
1 2 3
ผลการทดลองเป็นข้อที่ 2 ลูกโป่งจะเบียดเข้าหากันนั่นเอง
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่าเมื่อลมจากไดร์เป่าผมเป่าอากาศระหว่างลูกโป่งทั้งสองใบทำให้อากาศบริเวณนี้ลดลง รอบๆซึ่งมีความกดดันมากกว่า จึงดันลูกโป่งให้เข้ามาหากันไง
เก่งมากค่ะพี่จูน แล้วเยลล่ะเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพื่อนๆในที่นี้มีใครสนใจอยากร่วมเล่นสนุกกับพวกเราบ้างคะ ใครสนใจยกมือขึ้นค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอเชิญ น้องคนนู้นที่ใส่เสื้อสีม่วงอะค่ะ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ แล้วก็ ขอเชิญมิสเตอร์มานันมานั่งเล่นข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็ ให้รวบรวมพลังนะคะ แล้วก็เป่าอากาศระหว่างลูกโป่งทั้งสองใบเลยนะคะ
เป่าตรงนี้นะ
พร้อมหรือยัง 1 2 3เป่าแรงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ